สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ที่ตระกูลมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาดผู้รองของรายการศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันอังคารที่ 16 สิงหาคม 2565 ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิต เป็นการชกเพื่อแก้มือล้างอายกันอีกครั้งครับระหว่าง ดอกไม้ป่าสจ.โต้งปราจีนหรือว่าดอกไม้ป่าสันติอุบล 114 ปอนด์กางเกงสีแดงครับ ส่วนคู่ชกของเขาครับ เพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์หรือว่าเพชรมาลัยสสสุทธิชัย หรือชื่อเดิมของเขา114 ปอนด์แล้วกันเป็นฝ่ายน้ำเงินครับ น่าสนใจครับคู่นี้แพ้ชนะกันมาครั้งที่แล้วครับเมื่อล่าสุด เป็นทางด้านดอกไม้ป่าครับที่เอาชนะไปวันนี้มีโอกาสขึ้นแก้มือล้างอายอีกครั้งครับสำหรับทางด้าน เพชรมาลัยไปดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับ น็อกยก3เพชรรัตนาเพชรยินดีคาเดมี่น็อกยก4พุทโธไฟเตอร์มวยไทยล่าสุดก็โชว์สวยอีกครั้งเอาชนะเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์คู่ชกของเขาวันนี้ ขณะที่นักมวยฝั่งทางด้านมุมน้ำเงินครับ3ฟอร์มหลังนี้ต้องบอกว่ายังหาคำว่าชนะไม่เจอครับ เสมอกับลมชอยอศักดิ์นรินทร์แพ้น็อกยก3ราชันสอสมนึก ล่าสุดก็แพ้ดอกไม้ป่าสจโต้งปาจีนคู่ชกของเขาในวันนี้แหละครับกรรมการผู้ชี้ขาดพลทีจารย์ธนวัฒน์วงศาสารความได้เปรียบชกอยู่ที่มุมแดงครับ 5-4 บนเวทียกที่2ครับ ต่อยหมัด 1-2 ครับโอ้โห วันนั้นนี่4ยกนี่ไปก่อนครับทางด้าน เพชรมาลัยแต่ว่ายก5นี่เดินไม่สุดครับเดินเดินถอยทำให้ดอกไม้ป่านี่วางแข้งซ้ายยาวๆแล้วก็บรรยากาศในเวทีก็คือแล้วครับวันนั้นทำให้พลิกเฉือนชนะไปวันนี้มีโอกาสเจอกันอีกครั้งครับเกมจะจบแบบไหนครับจบอย่างไร จะแก้มือได้หรือว่าจะโดนย้ำแค้นอีกครั้งครับน่าสนใจครับมาติดตาม สายยาวๆจังหวะตั้งรับจับทางฝีมือจังหวะ2นี่ทางด้านดอกไม้ป่าดูได้เปรียบชัดเจนครับแต่ว่า พลังความแข็งแกร่งแข็งแรงของ เพชรมาลัยก็ดูไม่เป็นรองครับอยู่ที่เกมการชกของใครครับจะเข้าตากรรมการมากกว่ากันในวันนี้ นี่ครับเตะขาล่างพับใน พยายามจะเดินจิ้มหมัดขวาเบียดเข้าไปครับทางด้านเพชรมาลัย ยังดูใจเย็นนะครับไม่ว่าจะเคยเจอกันมาครั้งนึงแล้วครับ หมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้เป็นไปได้หมดครับหมดยกแรกไอ้หมดยกที่2ครับเดี๋ยวพักให้น้ำก่อนครับ ตามต่อเกมบนที่ยกที่3ครับปล่อยตัวยกที่3ความได้เปรียบอยู่ที่เสมอน้ำเงิน มาดูว่าวันนี้ครับเพชรมาลัยเคยแพ้มาก็จริงครับครั้งที่แล้วจะแก้มือล้างอายได้หรือไม่ครับหรือเป็นฝั่งดอกไม้ป่าครับที่ย้ำแค้นไปอีกครั้งครับเสียบแข้งขวายาวๆสาดเข้าไปก่อนครับ พยายามเดินขยับเข้าไป แข้งซ้ายมาจับใน พยายามจะขึ้นคอครับ เสียบเข่าขวาแล้วก็โดนเกี่ยวล่างล้มลงไปครับจังหวะสุดท้ายของเพชรมาลัยยังเดินต่อเนื่องครับเบียดเข้าไปเกี่ยวล่างพับในแล้วก็สปริงถีบเท้าหน้าของทางด้านดอกไม้ป่า โอ้ยโดนหมัดซ้ายนี่ถึงกับเอียงเหมือนกันครับทางด้านเพชรมาลัย ถ้าเดินเพลินๆนี่มีสิทธิ์ถูกหมัดถูกศอกของทางด้านดอกไม้ป่าได้เหมือนกันครับ ขณะที่ดอกไม้ป่าเองถ้ายุบถ้าย่นทางด้านเพชรมาลัยก็รอเบียดรอขยี้ รอขย้ำอยู่เหมือนกันเช่นเดียวกันครับมาดูครับว่าใครจะชกในเกมของตัวเองได้ดีกว่ากันครับ นี่ซ้ายลำตัวจิ้มหมัดขวา จับในได้ ตีได้ไหมครับ เด้งเข้าใน พยายามจะเกี่ยวครับแต่ว่าลื่นเสียหลักล้มลงไปครับทางด้านเพชรมาลัยแข้งขวาสาดเข้าไป ยังคงตั้งรับจับทางเหมือนเดิมครับทางด้านดอกไม้ป่า เบี่ยงออกนอกข้างคอยดักวางแข้งซ้ายยาวๆนี่ครับซ้าย โอ้โหโดนถีบตรงนี้ครับมอนจะหลักเสียหลักล้มลงไปครับ เดินต่อครับเบียดเข้าไปอุ้ยจับใน วงในนี่เขาดูดีกว่าครับทางด้านเพชรมาลัย เสียบเข่าซ้ายลากมา นี่ครับขึ้นคอได้แล้วลากออกมาครับทางด้านเพชรมาลัย ดูการจับในของเขาครับ นี่ครับโอ้โหแล้วใน จับในชุดเดียวนี่จาก3 ต่อเหลืออยู่ที่เสมอน้ำเงินเท่านั้นครับ โอ้โหน่าเหลือเชื่อครับการจับในของทางด้านเพชรมาลัย มีดีกันคนละแบบแล้วครับดูครับจะหนีในออกหรือไม่ครับดอกไม้ป่า ถ้าหนีออกก็น่าคิดถ้าหนีไม่ออกก็นี่ครับยังมีศอกซ้ายเหมือนกันครับนี่ครับศอกซ้ายฟันเข้าไป นี่ครับบรรยากาศในเวทีนี้ดีเหลือเกินครับพลิกไปพลิกมาแข้งซ้ายขวางหน้าเสียบเข่าขวาพยายามจะเดินจับในตีครับทางด้าน เพชรมาลัย30 วิสุดท้ายของยกที่3ครับยังคงเดินต่อเนื่องครับวางแข้งขวาสาดนำทางยาวๆเข้าไปก่อนครับทางด้านเพชรมาลัย ขยับ จิ้มหมัดขวาต่อยหมัด 1-2เสียบเข่าซ้ายลากเด้งเข่าขวา นี่ครับนอกกับในนี่ขยำขยมน่ากลัวเหลือเกินครับทางด้านเพชรมาลัยหมดยกที่3มาพักให้น้ำก่อนครับ ตามต่อเกมบนทียกที่4ครับปล่อยตัวยกที่4ความได้เปรียบอยู่ที่เสมอน้ำเงินครับ มาดูครับว่ายกนี้ครับทางด้านเพชรมาลัยจะอาศัยความแข็งแกร่งแรงของวงในเอาชนะคู่ต่อสู้ได้หรือไม่ครับหรือจะเป็นทางด้านดอกไม้ป่าครับที่อาศัยเพลงแข้งซ้ายของเขาสกัดการเดินจับไม้ตีของทางด้านเพชรมาลัย นี่ครับหมัดขวาโอ้ กรรมการนับ โอ้เนี่ยมาลัยทองครับหัวหน้าค่ายนี่ ขึ้นมา ตำหนิกรรมการนะครับ นับไม่นับโอ้แฟนๆดูแล้วคอมเมนต์มาหน่อยครับว่าช็อตนี้สมควรนับหรือไม่ครับ แต่จังหวะมันก้ำกึ่งครับจังหวะลื่นด้วยแล้วก็โดนหมัดด้วยครับ อยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการนะครับ โอ้โห แฟนๆดูแล้วก็คอมเมนต์เข้ามา บอกนะครับว่าสมควรนับหรือไม่ครับ ส่วนตัวผมเองก็มองว่านับก็ได้ไม่นับก็ได้อยู่ที่กรรมการครับแต่ถ้าให้เลือกยิงผมมองว่า ไม่น่านับครับลูกนี้ครับถ้าเห็นต่างจากใครก็ต้องขออภัยด้วยครับเพราะว่าทางด้านเพชรมาลัยนี่ลุกขึ้นไวครับแต่ก็ต้องยกเครดิตให้กรรมการนะครับอยู่ใกล้เหตุการณ์ที่สุดครับ เนี่ยพอโดนนับนี่ทำให้ทรงไล่ยากครับ จังหวะนี้ เอานับโอ้สุดท้ายครับ ไม่ต้องสงสัยแล้วครับช็อตแรกนับไม่น็อกโอ้โห ช็อตแรกนับนี่ไม่เป็นไรครับยังคาใจอยู่แต่ว่าช็อต2นี่หายห่วงนะครับเป็นทางด้านดอกไม้ป่าสจโต้งปาจีนครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกในยกที่4ย้ำแค้น เอาชนะทางด้านเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์ไปอีกครั้งแบบเด็ดขาดรับซิ่ง2สายเลยครับทั้งไฟที่แล้วและไฟก่อนยิ่งไฟนี้ครับมีนับแรกแล้วก็ส่วนนับที่2นี่ไม่ต้องพูดถึงครับ